นะครับ หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้บักคามเลย โอ้ยไม่นี่
มาทำงานครับมาทำงาน
สมัครงาน
ครับ
นั่งก่อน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 
กำลังจะทำงานก่อนเลยลุกที่ไหนครับ
ลุก
ผมจะทำก่อนไง
เอา
โอเค ครับหัวหน้า
นั่งนั่งอะไรบ่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ผมมาสมัครงานครับ โอ้โหแม่
มึงมึงมึง มึงพวกกู
ว้า บอกมึงอะสมัครบักข้า
เออกูจะ กูจะหากูจะมา กูกันจะครับ
โอ้ จบใช้ทำ
จบเจือ
จบเจือ กูถามว่ามึงจบเรียนจบนี่จบจากไส
อ๋อ เอา
ฮะ
เอาครับ
ออกวัด
อืมออกเล็กอยู่
มึงกวนตีนกูเนี่ย
บ้ามาเลยบางทีมันหนา
มึงมาสมัครงานนี่มึงเอาบ่งานนี่
เอาเลยครับ
เอาบ่ อืม เคยผ่านงานยังมาเนี่ย
หืม
เคยผ่านงานยังมาเนี่ย
ต้องผ่านงานมึงมาสมัครงาน
เอาก็ต้องผ่านงานเราก็ต้องถามผ่านงานยังมาเนี่ยเฮ็ดงานยังมาเนี่ยผ่านงานยังก็บอกมาที่
ผ่านงานครับ
แม่น
เมื่อเช้าผมขับรถผ่านงานแต่งงานศพ เลย ผ่านไกลหอดบริษัทหัวหน้ากันลงทาง สามงานผ่านมา
มันบ่แม่นงานจังซั่น หมายถึงงานแหมงานเฮ็ดงานน่ะแหม เคยเฮ็ดงานหยัง
ผมว่า ก็
กับมึงตัวกูคุยกับมึงเนี่ย
ขอเงินแม่อยู่เพื่อนแม่ไหนมามางานเลยมามามาซื้อได้บ่ได้ก็ได้บ่ได้ก็เอาเอาได้เอา
มาซื่อๆได้ก็เอา
บ่ได้ก็เอา
บ่ได้ก็บ่เอา
อืม รวยกูรวยแล้วมึง
มึงรวยแล้วมึงมาสมัครงานเฮ็ดหยัง ฮะ มึงคือบ่ใช้เงินแม่อยู่เรือน
เดี๋ยวกูตัวมึงสิรับบ่รับ
ฮะ
มึงสิรับบ่รับ
มีหยังอยากสมัครอีก
อืม
เอาสิไป มึงเฮ็ดหยังเป็นเนี่ย
ไม่
มีเมียน้ำล้านกูนี่น้ำตั้งหน้ากูนี่
กูบอก
มึงเฮ็ดหยังเป็นเนี่ยเออ
ผมบอกว่า
อืมมึงไง
เป็นบัดใส่เฮ็ดเฮ็ด
เห็นเบิด
เบิด เปลี่ยนล้อรถถังก็ได้เครื่องบินก็ได้
โอ้
สูบลง เรือดำน้ำก็ได้
มึงคือเก่งจังวะ
ว้าย เก่งแล้วเนาะเก่งกูจะเกิดมาบ่น้องหนาเนาะ
แต่กูว่า ไปซะ
ไปไหนไปทาไปทาไปถ่ายเพื่อนโทษอื่นมืออื่น เหรอ
หืม
โทษอื่นมืออื่นเออไม่งานบ่
บ่แล้วไปหนี้จาก บ้านกูไป เมื่อซะหำไป
เฮ้ยเมื่อไรสภาพมึงเนี่ยเบิ่งเสียแม่งขาด
วินเทจหำมึงเบิ่งเสื้อมึงมึงใส่มาหยังเสื้อกันฝนนี่มึงเป็นบ้าบ่แดดยังไง
ฝนมันมึงบ่อันนี้เท่กู
โอ้
กูจะมาฝาก
หน้าขาวเป็นแผ่นบักหามึงเอ้ย
กูบ่ฝากมึงดอกโอ้ย มึงมันมีรวยดอกซานี่นะ บักคุ้ยเสื้อผ้ามึงซัด
แต่งตัวคือพี่บ้าอย่างบักบ้า
บ้าโค้ง
มึงเหรอบักบ้า จะได้ยังไง เสียเวลากูแม่ง นอนก่อน